มาแล้วค่ะวันนี้สล่าไม้สตูดิโอก็กลับมาอีกครั้งนะคะ วันนี้แอดมินมีตู้เก็บของอเนกประสงค์มาแนะนำลูกเพจลูกค้าทุกท่านอีกเช่นเคยนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าหน้าตาเขาจะเป็นยังไงนะคะ ตัวนี้จะเป็นตู้เก็บของอเนกประสงค์นะคะ ด้านบนมีทั้งหมดสามลิ้นชัก และด้านล่างมีบานเปิดคู่อยู่หนึ่งบาน แล้วก็จะมีบานเปิดเดี่ยวอีกหนึ่งบานนะคะ เดี๋ยวมาดูฟังก์ชันการใช้งานกันนะคะ ว่าตัวนี้ใช้งานยังไงบ้างนะคะด้านบนทั้งสามชั้นตรงนี้นะคะ จะเป็นลิ้นชักนะคะ การใช้งานก็เปิดปิดได้ง่ายนะคะ ทั้งสามลิ้นชักเลยนะคะชุบนี่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นอีกลิ้นชักหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะเราจะใช้รางลิ้นชักเป็นรางลูกปืนนะคะ ซึ่งมีความแข็งแรงแล้วก็ใช้งานได้ง่ายนะคะ ตัวนี้จะเป็นบานเปิดคู่แบบนี้นะคะ มีช่องการใช้งานด้านในอยู่สองช่องเก็บของได้เยอะเช่นกันนะคะ ตรงนี้นี่เลย ตรงนี้ก็จะเป็นบานเปิดเดี่ยวหนึ่งบานแบบนี้นะคะ ด้านในจะเป็นช่องโล่งๆแบบนี้เลยนะคะ ก็สามารถเก็บของได้เยอะเช่นกันค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสั่งทำเฟอร์นิเจอร์ หรือว่าสั่งผลิตตู้เก็บของตัวนี้ก็สามารถทักเข้าไปที่เพจสล่าไม้สตูดิโอได้เลยนะคะ